คุณผู้ชมครับผมวันศุกร์ที่
นี่คุณ
8 มกราคมนะครับปี 2558 ตื่นมาคุย
ตื่นมาคุย
นี่
59 59ที่
ไม่นี่เป็นอรุณสวัสดิ์ได้เหรอท้องฟ้ามืดมากเลยนะ
เอาใหม่เพราะว่า
ต้องอรุณสวัสดิ์ครับผม
ต้องแจ้งคุณผู้ชมนิดนึงว่าในกรุงเทพมหานครตอนนี้โดยเฉพาะที่อสมทเนี่ย
ครับ
โอ้โห
มัน คือเหมือนประมาณทุ่มครึ่ง
ใช่พี่
เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อังกอ
อังกอ
ร์
ดูเหรอ
ดูเอ้ยท้องอยู่ระวังเดี๋ยวก่อน
อ๋อไม่เป็นไร
คืออย่างนี้อยากจะรู้จริงๆว่าฟ้าที่บ้านคุณผู้ชมไม่ว่าจะ
โอ้
โอ้
เป็นที่จังหวัดไหนก็ตามมันมืดเหมือนกรุงเทพมหานครในเช้านี้หรือเปล่า
จริงๆ
ถูกต้องครับผม
เพราะว่าในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าเช้านี้มืดที่สุดเลยเมื่อเช้าตื่นมานี่คือหมอกหนามากมองไม่เห็นเปิดระเบียงออกมาไม่เห็นอะไรเลย
อันเนี้ยหนูสารภาพอย่างหนึ่งตอนหนูนั่งรถมาหนูว่านั่งมาแล้วหนูก็แบบนี่เราละเมอปะวะนี่
ว่า
ทำไม
เราหลับปะวะ
ยังหลับอยู่
ตื่นถูกเวลาจริงหรือเปล่าก็เลยแบบเอาไงดีวะ โอเคใช่เจ็บ
ด้วยความที่มันมืดมากใช่ไหม
มันมืดจริง
ใช่นึกว่าแบบผิดนึกว่ามาผิดเวลา
แล้วมองออกไปมันก็ไม่ใช่ดูเป็นฝนน่ะ
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
ไม่รู้อะแต่เราว่า ฝนอาจจะตก
อากาศเช้าวันนี้ต้องบอกในกรุงเทพแปลกมากนะครับและที่บ้านคุณเป็นยังไงบ้าง4ตอง1997
ใช่วิปริตแปรปรวนเหมือนเราหรือเปล่าคะ
ครับผม อ่ะแต่มาเรื่องนี้ดีกว่านะครับผมครอบครั
เกิดมาคุยเกิดมาคุย
ววัฒนศิลป์นี่สามเจ้าของเรานะครับเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรนะฮะอีก2วันเท่านั้นนะครับสาวๆเนี่ยรอแน่นอนเลยเกิดมาคุยครับผม
นี่
ใช่เมื่อวานเราก็พูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วเรื่องถึงว่าใครเป็นเจ้าหัวใจของสามนายนี้
ครับผม
ซึ่งมีคอมเมนต์เต็มไปหมด
ขอบอกเลยว่าผมไม่คิดว่าคนอยากจะเป็นภรรยา อยากจะเป็น แฟน
เขาเรียกว่าทีมสะใภ้มโนพ่อเจ
เออ
คนก็ไปคอมเมนต์ทั้ง Facebook Instagram กันเต็มไปหมด
ที่มันมีเรื่องฮาๆอยู่ด้วยนะรู้สึกว่าเขาจะมีการโพสต์ภาพซองบุหรี่นี่แหละว่าซองบุหรี่เนี่ยมันจะมีคำเตือนใช่ไหมถ้า
ครับ
ใช่
สูบแล้วฟันคุณจะพังอะไรเงี้ยแล้วเหมือนฟันมันจะห่างๆเขาก็เลยมีการเปรียบเทียบฟันของ
ใช่ ใช่ ของลูกพี่เจคนหนึ่งก็เลยแบบ
เจ้าขุนเนี่ยเจ้าขุน
เจ้าขุนเนี่ย
เขาเปรียบเทียบอะไรอย่างนี้แล้ววันนี้เมื่อวานพี่เจก็มีออกมาโพสต์ด้วยบอกว่าแบบเหมือนโพสต์เหมือนรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ประเด็นที่โดนล้อฟันเมื่อวานพ่อเจก็เลยบอกว่า
ครับ
ขุนจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแล้วฟันแท้ที่งดงามจะคืนกลับมา12 ขวบฟันแท้ยังมาไม่ครบฟันผุก็ไม่มีมึงจะให้ลูก
มรึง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 
บรึงบรึง
โอ้ยก็พูดมึงไปแล้วอะมึงจะให้ลูกโตเร็วไปไหน #ทีมเจเจตริน #ฮาตรงคอมเมนต์คอยดู
ต้องให้แจ็คร้องสิเป็นเพลงไอ้ข้อความเมื่อกี้เนี่ยร้อง
อ๋อมันเป็นเพลงเหรอครับผม
อ้าวคุณจะทำตาม
สัญญาขอเวลาอีกไม่นานแล้วฟันแท้ที่งดงามจะคืนกลับมา
เออ
นี่เพลงอะไรเนี่ย
อ้าว
อ้าวโอ้โหคุณ
ไม่เคยฟังเลยอ่ะ
ช่วงเย็นคุณไม่ได้ดูละครเหรอครับที่เขา
ปี 2 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยคุณไม่เคยได้ฟังเหรอ
ผมไม่ได้ดู ผมไม่ได้ฟังเลยอ่ะเพ
เรากำลังนั่งดูละครอยู่แล้วเพลงนี้ขึ้นมาทันทีเลย
คืนความสุขให้คืนความสุขประชาช
เพลงนี้ไง
คุณจำไม่ได้
กำลังดูละครมันๆน่ะเอาเพลงนี้มาอีกแล้ว
แป๊บนึงที่อ่านข้อความนี่ไม่รู้เหรอเป็นเพลง มันคือเพลงที่เราฟังอยู่ตลอด
เขาเที่ยวทะเลบ่อยไง
อ๋อ
ไม่ค่อยดูทีวี
ไม่ค่อยอยู่เมืองไทยไม่ค่อยอยู่เมืองไทยนะในเกิดมาคุยเนี่ยต้องบอกว่ายังมีเรื่องฟันของเจ้าขุนนะครับคุณผู้ชม ที่มีชาวเน็ตมาล้อเนี่ยพ่อเจยังพูดนะครับว่านี่เป็นฟันน้ำนม
ใช่
ถ้าฟันแท้ขึ้นอย่ามา
ขอ
อย่ามาจุดจุดจุดลูกรูก็แล้วกัน
นี่เป็นการพูดขำๆของเขา
โอ้ยมี VTR ด้วยนะ
เหรอ
อยากดู VTR
ดี
VTR
ดูตัวอย่างนิดนึงครับ
ตัวอย่างของเกิดมาคุยค่ะเปิดเลยเดี๋ยวนี้ อยากเห็นหน้าเขา อุ้ยเท่จังเลยอ่ะ
โอ้อันนี้มีตกลงคนนี้มีกล้าม
เอาจริงนะ สีซักแห้งได้ไหม น้ำทะเลอ่ะ จัด
Chula chula choo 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 This is the love train Choo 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 This is ร้องเป็นเปล่า
ไม่เป็น
ร้องเพลงพ่อร้องไม่เป็นเหรอ ตอนนี้มีผู้หญิงมาชอบเยอะใช่ไหม
Yes อันนี้ไม่รู้
เขาเห็นในรูปแล้วเขาคอมเมนต์ว่าไงบ้าง
แฟนแล้วก็ กออู
สเปคเราเป็นแบบไหน
ไม่รู้อ่ะไม่มีอะไร
ไม่มันต้องมีมันต้องมี ฮอตจริงๆ
เจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทร
เจ้าสามเจ้า
ทันไหมลูกรีบออกมารีบออกมาเขายังว่างอยู่
จองใครให้ลูกจองใครให้ลูก
เอาเจ้านายดีกว่า
ตอนนี้มีหลายคนครับอยากจะโฆษณาออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดีขอแนะนำ WoodyWorld ออนไลน์ครับมีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณโทรเลยครับ 081-743-1993 ครับ คลิปจบแล้วครับตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
อ้าว
เขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะกดตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
กดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
อ้าวไม่กด
ไม่เอา
กดเดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไม
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
ไม่เอากดเถอะ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะกดก็ได้อะ
กดอ่ะกด